สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรี่ย์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้มาพบกับการสรุปภาพรวมของซีรี่ย์เกาหลีในเดือนนี้กันค่ะ ว่ามีเรื่องไหนที่น่าดูน่าชมบ้าง ป้าได้คัดสรรมาให้แล้วนะคะ ว่าแต่จะมีกี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับเดือนนี้มีซีรี่ย์ที่เราไม่ควรพลาดทั้งหมด 6 เรื่องด้วยกันค่ะ เราไปเริ่มต้นกับเรื่องที่ 1 กันเลยนะคะ เรื่องที่ 1 ค่ะ เรื่อง To All the Guys Who Love Me แนวของเรื่องคือโรแมนติก คอมเมดี้ และแฟนตาซีค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นหัวหน้าทีมวางแผนของบริษัทผู้ผลิตเว็บตูนแห่งหนึ่งเธอมีปณิธานอันแรงกล้าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตครองความโสด และจะไม่แต่งงานตลอดชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ปณิธานที่เธอได้ตั้งใจไว้ก็ถูกหนุ่มผู้ perfect ถึง2คนเข้ามาสั่นคลอน หนึ่งหนุ่มเป็นถึง CEO ของบริษัทด้านยาซึ่งมีบุคลิกที่เย็นชา และอีกหนึ่งหนุ่มคือนักแต่งเว็บตูนที่แอบชอบนางเอกมานานแล้ว เขาทั้งคู่ได้มาสารภาพรักกับนางเอก ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เขาทั้ง3คนยังมีเรื่องของอดีตชาติที่เกี่ยวข้องกันมาเป็นตัวแปรสำคัญในวังวนรักสามเศร้าครั้งนี้ด้วย สุดท้ายนางเอกจะเลือกใคร จุดจบของทั้ง3คนจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นำแสดงโดย 1. ฮวางจองอึม 2. ยุนฮยอนมิน 3. ซอจีฮุน 4. โชอูรี และ 5. เชมยองกินค่ะ เรื่องนี้เป็นผลงานการแสดงของนางเอกสาวฮวางจองอึมอีกหนึ่งเรื่องนะคะ รับประกันความสนุกฟินแน่นอนกับซีรี่ย์แนวถนัดของเธอ ความน่าสนใจของซีรี่ย์เรื่องนี้อยู่ที่เรื่องราวของความรักสามเศร้าที่ใกล้ตัวเรามากๆค่ะ และผูกกันไว้ด้วยอดีตชาติของตัวละครนำทั้ง3ตัวละคร สุดท้ายนางเอกจะได้คู่กับชายคนไหน เราไปลุ้นพร้อมๆกันค่ะใครเป็นแฟนคลับของสาวฮวางจองอึมต้องห้ามพลาดนะคะ สำหรับซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด 32 EP ปัจจุบัน on air ถึง EP ที่ 14 แล้วค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ What is Love เราเคยรักกันใช่ไหม แนวของเรื่องคือโรแมนติก คอมเมดี้ และดราม่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ให้ได้ อยู่มาวันหนึ่งความฝันของเธอก็เป็นจริงเธอได้เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ตามความฝัน แต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับเธอ บริษัทต้นสังกัดของเธอติดหนี้อยู่เป็นจำนวนถึงพันล้านวอน จ่อล้มละลายและมีมาเฟียมาทวงหนี้ด้วยค่ะ แถมยังให้เธอต้องสร้างหนังรักเรื่องหนึ่งให้สำเร็จ จึงทำให้เธอต้องมาพบกับชายหนุ่ม 4 คน 4 สไตล์ ที่เข้ามาพัวพันกับชีวิตของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยชาย 4 คนนี้จะเข้ามาช่วยให้หนังรักของนางเอกสำเร็จได้หรือไม่ แล้วสุดท้ายนางเอกจะลงเอยกับชายคนใด หรือเธอจะไม่เลือกใครเลย ไปร่วมลุ้นร่วมชมกันได้เลยค่ะ นำแสดงโดย 1. ซงจีโฮ 2. ซนโฮจุน 3. ซงจงโฮ 4. คูจาซอง และ 5. คิมมินจุนค่ะ ซีรี่ย์มารุมมาตุ้มลุ้นรักนางเอกอีกหนึ่งเรื่อง ที่หลายคนได้ชมแล้ว confirm ว่าดีงามมาก สนุกมาก ฟินสุดๆ ดูเพลินๆจบชนตอนกันเลยทีเดียวค่ะ และนางเอกยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ strong สุดๆอีกด้วย เธอไม่เคยละทิ้งความฝันของเธอเลย จนกระทั่งความฝันของเธอเป็นจริง เราจะได้ข้อคิดอะไรต่างๆจากเรื่องนี้เยอะทีเดียวค่ะ นอกจากจะได้รับความสุขความบันเทิงแล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องงานเบื้องหลังอย่างผู้กำกับภาพยนตร์ เราจะได้รับความรู้อย่างละเอียดแน่นอน ซีรี่ย์เกาหลีเขาทำข้อมูลเป๊ะปังอย่างที่เรารู้กันอยู่ ถ้าเขานำเสนออาชีพอะไร เขาจะป้อนข้อมูลองค์ความรู้จากอาชีพนั้นให้คนดูอย่างถูกต้องค่ะ ไม่ยัดเยียดจนเกินไปด้วย แค่นี้ก็ดีงามมากแล้วนะคะ ไปร่วมลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วนางเอกจะเลือกชายหนุ่มคนใด ซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด 16 EP ปัจจุบัน on air ถึง EP ที่ 8 ครึ่งเรื่องแล้วค่ะ สามารถรับชมใน Netflix ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ เรื่องที่ 3 ค่ะ Graceful Friends แนวของเรื่องคือดราม่าอาชญากรรม ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีกลุ่มเพื่อนวัยกลางคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทไปจนถึงคู่รักกัน พวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ในเมืองหนึ่งด้วยกัน โดยในกลุ่มนี้มีคู่รักคือพระเอกและนางเอกรวมอยู่ด้วย โดยความรักของพวกเขาดำเนินมาอย่างสงบสุขและเหมือนคู่รักปกติทั่วไป รวมถึงความสัมพันธ์ มิตรภาพของหมู่เพื่อนด้วย อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ มิตรภาพการไว้เนื้อเชื่อใจเริ่มถูกทำลายจากเพื่อนในกลุ่ม สุดท้ายใครเป็นคนก่อเหตุและจุดจบของเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไร น่าติดตามมากค่ะ เราไปติดตามชมเรื่องราวอันแสนสุดเข้มข้นนี้ได้เลยค่ะ นำแสดงโดย 1. ยูจุนซัง 2. ซงยุนอา 3. แพซูบิน 4. คิมซองโอ 5. ซองซอกยง 6. คิมวอนเฮ 7 คิมเฮอึน 8 อีอินเฮ 9 คิมจียอง และ 10 ฮันดากัมค่ะ สำหรับซีรี่ย์เรื่องนี้คือนักแสดงเยอะมากๆ ความเข้มข้นและดราม่าก็แซ่บไม่แพ้กันเลยค่ะ ถือว่าเป็นซีรี่ย์เลือดข้นคนจางเวอร์ชั่นเกาหลีก็ว่าได้ แค่เปลี่ยนจากความสัมพันธ์ของตัวละครจากคนในครอบครัวเดียวกัน มาเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะ โดยทางช่อง JTBC นั้นยังมีแผนจัดเรทผู้ชมเรื่องนี้อยู่ที่ 19 ปีขึ้นไปด้วย การันตีความ dark ไว้เลย ใครชอบซีรี่ย์แนวสอบสวน ฆาตกรรมต้องไม่พลาดกับเรื่องนี้นะคะ ไปร่วมสืบหาความจริงว่าใครเป็นฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนกันค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด 16 EP ปัจจุบัน on air ถึง EP ที่ 6 แล้วนะคะ เรื่องที่ 4 Train แนวของเรื่องคือลึกลับระทึกขวัญและแฟนตาซีค่ะ ก่อนอื่นไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าโลกใบนี้เหมือนมี2ด้าน โดยโลกด้านที่เราอาศัยอยู่นั้นเรียกว่าโลก A ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นเป็นโลกที่ทุกอย่างเหมือนกับโลก A ทั้งหมด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้แตกต่างจากโลก A โดยสิ้นเชิงนั่นก็คือโลก B นั่นเองค่ะ ทั้งโลก A และโลก B เป็นเหมือนโลกคู่ขนานของกันและกัน พระเอกเป็นตำรวจสายสืบที่สูญเสียคนที่เขารักไปจากเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ได้รู้ความจริง และตามจับฆาตกรให้ได้ แต่แล้วในระหว่างที่เขาพยายามสืบหาความจริงอยู่นั้น ทำให้เขาเข้าไปอยู่ในโลก B ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานอีกด้านหนึ่ง โดยเขาจะต้องร่วมมือกับตัวเองในโลก B ช่วยกันตามสืบเรื่องราวและจับฆาตกรรายนี้ที่เชื่อว่าสามารถข้ามไปมาระหว่างโลกคู่ขนานนี้ได้เหมือนกัน และในโลก B นั่นเองทำให้เขาได้เจอกับคนรักอีกครั้ง สุดท้ายเขาจะตามจับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้และปกป้องคนที่เขารักให้พ้นจากเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องได้หรือไม่ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ นำแสดงโดย 1. ยุนชียุน 2. คยองซูจิน และ 3. ชินโซยุลค่ะ ใครที่เป็นแฟนซีรี่ย์ของช่อง OCN คุณต้องไม่พลาดกับซีรี่ย์เรื่องนี้นะคะพล็อตของเรื่องหลักแม้จะหยิบเอาเรื่องโลกคู่ขนานมาเป็นตัวดำเนินเรื่อง แต่ป้าเชื่อมือช่องนี้ค่ะ ว่าจะมีกิมมิคและความพิเศษที่ไม่เหมือนซีรี่ย์ช่องอื่นๆของเกาหลีแน่นอน เพราะช่องนี้เขาเน้นที่ความ dark ดราม่าและสยองขวัญสมจริงเป็นที่สุด ไหนจะตัวละครหลักของเรื่องยังต้องแสดงเป็นถึง2บทบาทใน2โลกด้วย ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือการแสดงอย่างแท้จริง ใครเบื่อซีรี่ย์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ ป้าขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง ซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด 12 EP ปัจจุบัน on air ถึง EP 6 แล้วค่ะ ดำเนินมาครึ่งเรื่องแล้วนะคะ เรื่องที่ 5 ค่ะ Chip In แนวของเรื่องคือ ดราม่า ลึกลับ และตลกร้ายค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีคฤหาสน์อยู่หลังหนึ่ง ซึ่งผู้เป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้คือจิตรกรชื่อดังที่มีทรัพย์สินเป็นมูลค่ากว่าหมื่นล้านวอน โดยนอกจากเขาแล้วที่อาศัยอยู่ที่นี่ ยังมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องอีก 9 คนอาศัยอยู่รวมกัน จิตรกรคนนี้ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายในวันเกิดครบรอบ 58 ปีของเขา ทำให้เขาวางแผนที่จะเปิดพินัยกรรมให้กับคนในครอบครัวทราบ ด้วยความที่ทรัพย์สินมีมูลค่ามหาศาล จึงเป็นสิ่งล่อตาล่อใจให้กับคนในครอบครัวและบรรดาญาติๆที่ใกล้ชิด ความโลภที่มีต่อทรัพย์สมบัตินั้นทำให้นำไปสู่การต่อสู้ แย่งชิง และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด นางเอกเป็นลูกสาวนอกสมรสของจิตรกรท่านนี้ เธอจึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับศึกแย่งชิงสมบัติในครั้งนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ และเธอได้พยายามค้นหาความจริงบางอย่างเกี่ยวกับทรัพย์สินมหาศาลก้อนนี้ด้วย สุดท้ายศึกชิงสมบัติในครั้งนี้ใครจะเป็นคนได้ไป นางเอกจะสามารถตามหาความจริงได้หรือไม่ และสุดท้ายความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ นำแสดงโดย 1. คิมเฮจุน 2. โอนารา 3. นัมมุนชอล 4. คิมจองยอง 5. ฮันซูฮยอน 6. นัมมีจอง 7. อียุนฮี 8. เชกิวจิน และ 9. คิมชีอึนค่ะ พล็อตของเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นการแย่งชิงมรดกกันของคนในครอบครัว จนนำไปสู่การก่อเหตุฆาตกรรมต่างๆตามมา ความสัมพันธ์ของครอบครัวที่แสนอบอุ่นจะถูกสั่นคลอนจากกิเลสตัณหา ความเห็นแก่ตัวค่ะ อะไรก็ไม่เท่าจิตใจของมนุษย์ เบื้องหน้ามองกันด้วยรอยยิ้ม แต่เบื้องหลังนั้นคือการแข่งแย่งกันด้วยความโลภค่ะ และเรื่องนี้ยังเป็นการรับบทนักแสดงนำครั้งแรกของนักแสดงสาวคิมเฮจุนอีกด้วย หลังจากที่เธอเคยฝากฝีมือการแสดงไว้ในซีรี่ส์ซอมบี้ย้อนยุคสุดฮิตอย่างเรื่อง Kingdom ซีซั่น1และ 2 โดยเธอรับบทเป็นพระมเหสีตัวร้ายค่ะ และอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือโอนารา เธอผ่านงานแสดงมาเยอะมาก แฟนๆซีรี่ส์น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี กับบทหนึ่งในครอบครัวของเรื่อง Sky Castle ค่ะ แค่2คนนี้ก็เพิ่มความแซ่บให้กับซีรี่ส์ได้อย่างลงตัวแล้ว เรื่องนี้มีทั้งหมด 8 EP นะคะ ปัจจุบันออนแอร์ถึง EP ที่ 4 แล้วค่ะ และก็มาถึงเรื่องสุดท้ายประจำเดือนนี้กันแล้วนะคะ กับเรื่องที่ 6 ค่ะ เรื่อง It's Okay to Not Be Okay เรื่องของหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน แนวของเรื่องคือโรแมนติกเยียวยาจิตใจค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ที่อุทิศตนให้กับการทำงาน จนไม่มีเวลาให้กับเรื่องราวของความรัก เพราะเขากลายเป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่ยังหนุ่ม อีกทั้งยังต้องดูแลพี่ชายอีกหนึ่งคนด้วย หลังจากที่เขาทั้งสองคนได้สูญเสียพ่อและแม่ไป แต่แล้วชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาได้พบกับนางเอก เธอเป็นนักแต่งนิทานที่ประสบความสำเร็จและโด่งดัง แต่กลับเป็นคนมีนิสัยหยาบคายเย่อหยิ่ง เพราะตัวเธอเองได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคต่อต้านสังคมมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก สุดท้ายการพบกันของสองคนนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นอย่างไร ความโรแมนติกจะเกิดขึ้นหรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ นำแสดงโดย 1. คิมซูฮยอน 2. ซอเยจี 3. พักยูยอง และ 4. โอจองเซค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงาน comeback ของพระเอกหนุ่มคิมซูฮยอนจริงๆ หลังจากผลงานเรื่องล่าสุดที่เขาแสดงนำไว้ในปี 2015 ซึ่งเท่ากับว่าเป็นระยะเวลาถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ และเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกของพระเอกกับนางเอกด้วย โดยเคมีของทั้งสองคนนั้นเข้ากันดีมากๆ หลายคนที่เคยชมแล้วฟินกันแทบทุกคนเลยค่ะ แฟชั่นของนางเอกในแต่ละ EP ก็เด็ดไม่แพ้กัน ใส่คอลเลกชันไหนมาขายดีหมดทั้งคอลเลกชันนั้นเลยค่ะ สวยทุกชุดจนมีคนรวมคอลเลกชันและราคาของชุดไว้ แชร์กันบนโลกโซเชียลกันหน่ำ นอกจากความฟินที่ได้รับจากพระนางแล้ว ยังมีความดราม่าความอบอุ่นระหว่างครอบครัว ความสัมพันธ์ของพี่ชายกับน้องชายด้วย ยังมีปมที่ซ่อนอยู่ไว้อีกมากมายให้เราค้นหากันค่ะ ใครเป็นแฟนคลับของพระเอกหนุ่มคิมซูฮยอนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 16 EP ปัจจุบันออนแอร์ถึง EP ที่ 12 แล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับซีรี่ย์เกาหลีน่าดูประจำเดือนนี้ มีหลายเรื่องหลายแนวให้เราได้ดูกันเต็มอิ่มเลยนะคะสำหรับเดือนหน้านั้นจะมีซีรี่ย์เกาหลีรอเราอยู่อีกกี่เรื่องแนวไหนบ้าง มีดาราระดับแม่เหล็กมาสร้างเซอร์ไพรส์เราหรือไม่ รอลุ้นกันนะคะ ใครที่ยังดูล็อตเก่าไม่หมด มีเวลารีบจัดการดูเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องดองหลายเรื่องไว้แบบป้าค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรี่ส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรี่ส์ดีๆส่งถึงมือคุณ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรี่ส์อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้ค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ